เนี่ย ให้ดูว่า <laughs> เนี่ยมันเริ่มเริ่มลอกตอนแรกอ่ะมันเป็นปลาคัดทิ้งที่แบบไม่มีสีไม่มีแบบเป็นสีฟ้าแล้วก็ สีอะไรวะ เป็นแบบเหมือนปลาแบบที่กำลังไอ้นั่นอ่ะ เนี่ยดูดิฟอร์มเขาเริ่มมาแบบว่าเอ้ยหน้าตาน่าจะไปได้สวย ในความรู้สึกว่านะไอ้เป็นธงชาติเลย นะฟอร์มฝรั่งเศสหรือไทยเนี่ยแดงขาวน้ำเงินนี่น้ำเงินแดงขาว ตอนแรกอะแบบไม่แบบหน้าตาแบบว่าโคตรจืดชืดเลยอะแล้วไม่มีอะไรแล้วอยู่พอเขาลอกมันก็จะแบบว่า เออพอลอกมาแล้วดูสวยใช่ไหมเราก็รู้สึกตื่นเต้นเว้ยเพราะฉะนั้นอะปลากัดอะเวลา มันมันจะสนุกตอนที่ว่าเราลุ้นว่าเขาจะออกมาเป็นลายแบบไหนเออเนี่ย แล้วพอมาเห็นอีกทีก็แบบโอ้ยโย ยังลอกได้อีกลอกได้อีกเดี๋ยวพอเต็มที่เมื่อไหร่ก็จัดไปเพราะฉะนั้น ตัวนี้เหรอ ไม่อยากจะตั้งชื่อตั้งแล้วตายเกลี้ยงเลยเหี้ยนไปหมด เฟอร์นันโด เฟอร์นัน